สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนจ้า วันนี้ติ๋มได้หยังมาอ้างพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ น้ำพริกจ้ะ น้ำพริกเห็ด เห็ดตะไคร้เนาะค่ะเนาะ หรือว่าเห็ดไคเนาะค่ะเนาะ อันเครื่องปรุงก็มีแค่ ติ๋มใส่แค่เกลือเนาะจ้ะเนาะ ใส่เกลือ พริก หอมแดง หอมข่า อันกระเทียมเนาะจ้ะเนาะ ปิ้งแล้วค่ะ ปิ้งแล้วก็มาตำจ้ะพี่น้องจ้า บ่ได้หมก บ่ได้อันนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ติ๋มใส่สูตรปิ้งมันจะหอมหอมเลยพี่น้อง หอมหอม หอมขนาดเลยจ้ะ แซ่บจ้ะ แซ่บ มา มาจ้ะ กินนำกันเนาะค่ะเนาะ ผักติ๋มกะสิมีหยังอะ เดี๋ยวเบิ่งผักก่อนเนาะจ้ะเนาะ มีผักนอกที่เหลือเนาะค่ะเนาะ เหลือบ่หลายหรอกค่ะ ผักนอกเนาะ ผักสดนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ถั่วพูจ้ะพี่น้อง มีถั่วพู มีแตงจ้ะพี่น้องจ้า แตงสองหน่วยเนาะจ้ะเนาะ บักเขือคางกบเนาะ เพิ่นเอิ้นเนาะค่ะเนาะ เป็นบักเขือหวานจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็นี่นำเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ผักสดเฮาเนาะค่ะเนาะ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่อย่างเนาะจ้ะเนาะ ก็สิมีหน่อไม้จ้ะพี่น้องจ้า หน่อไม้ไร่เนาะค่ะเนาะ กินกับน้ำพริกเนาะจ้ะเนาะ ล้างแล้วนะ เนาะค่ะเนาะ แล้วก็นี่มีผักลวก ก็มีบักเขือพวงเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า แล้วก็มีอัน ไอ้หยังก็ ดอกแคลวกเนาะจ้ะเนาะ บักเขือพวง ดอกแคลวก แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ มะระขี้นกจ้ะพี่น้องจ้า มาค่ะ มากินนำกันเนาะจ้ะเนาะ ก่อนอื่นเนาะค่ะเนาะ อู้ ลืมอันนี้จ้ะพี่น้อง อันนี้คือ อันตัวจิ้งหรีดน้อยไข่ทอดจ้ะพี่น้องจ้า กับแกล้มของติ๋มเนาะจ้ะเนาะ มาจ้า มากินนำกันจ้ะทุกคนจ้า มา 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 ซื้อเขาคือเก่าจ้ะพี่น้อง 10 บาทก็ได้บักหลายหนึ่งพี่น้องจ้า บ่ต้องเสียเวลานึ่งเนาะจ้ะเนาะ ก่อนอื่นกินน้ำแป๊บหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะ กินนำกันแซ่บๆ จ้ะพี่น้องจ้า กินข้าวกับอันป่นเห็ดเนาะจ้ะเนาะ ซื้อจากตลาดจ้ะพี่น้อง ไปหาบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ บ่ฮู้จักป่าจ้ะพี่น้องจ้า ถ้าอันติ๋มบ่ได้มีผักชีเนาะจ้ะเนาะ ผักชีอันที่มันอันเพิ่นมัดติดกับต้นหอมเนี่ยจ้ะพี่น้องจ้า ใส่ได้เด้อค่ะเด้อ แต่ติ๋มเอาผักชีใบเลื่อยใส่จ้ะพี่น้อง แซ่บคือกันจ้ะพี่น้องจ้า มา มา มากินนำกัน อันดับแรกคือหน่อไม้นะจ๊ะเนาะ หน่อไม้ต้มสุกนะจ๊ะเนาะ แซ่บคักพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย Tim ก็เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะค่ะเนาะแต่ก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะมากินอ่าง อันพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ พี่ๆเพื่อนๆเนาะจ้ะเนาะ มันแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย น้องมะเขือ ขาวจั๊วะหวานจ๊ะเลยค่ะ กับแกล้ม Tim ชอบแมลง ชอบกินจังซี่จ้ะพี่น้องกินข้าวหลายๆ สดผู้สดสด เก็บมาใหม่ๆมันแซ่บเนาะจ้ะเนาะ หวานจั๊วะเลยจ้ะ มะเขือพวงลวก ใบบัวบก แก้ร้อนในเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า ป่นเห็ดนี่ก็เผ็ดอยู่แล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ผักเต็มหน้าเต็มตาพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้สิกินหยัง อันนี้บ่ได้ซื้อจ้ะซื้อแต่บักแตงจ้ะพี่น้องกับหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ กับผักนอกที่เหลือเนาะจ้ะเนาะซื้ออยู่จ้ะ ซุมื้อนี้บ่ได้ซื้อจ้ะพี่น้องเก็บเอาเนาะจ้ะเนาะ เก็บมาจากเมืองพร้าวพี่น้องจ๋า เห็ดนี่ก็ Tim ได้ไปเมืองพร้าวจ้ะ Tim ซื้อเนาะจ้ะเนาะตลาดเจดีย์เนาะจ้ะเนาะ แซ่บๆพี่น้อง เห็ดขอกไข่เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นกลับมาออกอีกแล้วพี่น้องจ๋า อยากสิกินผักอย่างนั้นค่ะเนาะหลายคัก มันคือลองอันกัดแบบอันบักเขือข้างกบเนาะจ้ะเนาะเพิ่นว่าบักเขือข้างกบเนาะจ้ะเนาะ หวานหวานพี่น้อง มันไม่สดๆเนาะจ้ะเนาะ กินอ่างพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ยุโรปเนาะจ้ะเนาะ ส่วนมากพิมจะชอบกินแบบนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ กินผักเนาะจ้ะเนาะ ดอกแคลวกจ้ะพี่น้อง ผักเต็มหน้าเต็มตา ออกไปละ แซ่บคัก กินอ่างพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ แล้วพี่น้องน้ำลายไหลนำเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งของนอกก็ได้ น้ำพริกนี่ก็เผ็ดแล้วจ้ะเด้อ เห็นไหมจังเจือจ้ะ ตัวแมลง